อุ้ยลมแรงจัง อุตส่าห์ว่าจะมาเดินตากแดดสักหน่อย เขากลิ่นเหมือน อยากรู้ว่าดอกอันเนี้ยกลิ่นเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ต้นตีนเป็ดหรือเปล่า ขอดมหน่อย กลิ่นเหมือนอยู่นะ <laughs> โอ้ยแมนมาก ดอกสวย แต่กลิ่นแรง กลิ่นแรงเวอร์ เขาไม่ได้มาตัดหญ้านะทุกคน ปกติแล้วหญ้าเขาจะไม่ให้สูงขนาดนี้นะคะ เขาจะต้องมีพนักงานมาตัดหญ้าเนาะ แต่อันเนี้ยเหมือนเขาไม่มีเวลาหรือไม่มีพนักงานหรือเปล่าก็ไม่รู้ นี่นะคะ จะเป็นเก้าอี้ทุกคนเห็นเก้าอี้ไหม จะเป็นชมรมของคนแก่นะ ที่เขาเขาเรียกอะไรนะ เวลาแดดแรงๆอย่างเงี้ย คนแก่ก็จะลากรถเข็นของตัวเอง <laughs> มานั่งชุมนุมกันตรงนี้นะคะ ซึ่งชอบชอบนะทุกคน มันเป็นเหมือนคนแก่ที่เขาเกษียณอย่างมีคุณภาพ อ่ะพูดอย่างนี้ซะ ชอบจังเลย อันนี้ช่ออบผ้าไว้นะคะ ยี่สิบสาม นาทีเนาะ ก็ไม่รู้จะไปไหนก็เลย ก็เลยเดินออกมาข้างนอก มาดูสภาพอากาศ เห็นเขาบอกทุกคนเนี่ยตึกเนี้ยทุกคนเห็นไหมคะ ก็บอกว่าสูงที่สุดในสวีเดนนะตอนนี้ ซึ่งจริงหรือเปล่า อันนี้ชอบไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเห็นคนเขาพูดกันเขาบอกว่าตึกเนี้ยจะเป็นตึกที่สูงที่สุดในสวีเดน ใครมีความรู้มั่งบอกหน่อย <laughs> อันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคน นี่ยังไม่เสร็จนะคะ คือสูงมากอะปกติแล้วเขาไม่ให้สูงขนาดนี้นะ จริงๆ จริงๆอะถ้าสูงสูงสุดอะประมาณสักสิบเจ็ดชั้นซะ อันนี้มันน่าจะทะลุอะค่ะไปสามสิบสี่สิบชั้นแล้วมั้งชอบว่าเหมือนตึกใบหยกอะว่าตึกใบหยกสูงแล้วยังมีตึกที่สูงกว่าอีกนะทุกคน <laughs> ช่อเคยช่อเคยเก็บดอกตัวนี้นะคะ แล้วไปพับไว้ในหนังสือเนาะ คือกลิ่นมันหอมทุกคน หอมสำหรับบางคนนะ ช่อไม่รู้ว่าแฟนของพี่ปูน่ะ แกแพ้ดอกตัวนี้นะ <laughs> มันจะมีสีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะ จะเป็นช่อพุ่มๆออกมาอย่างนี้เนาะ มันหอมอะสำหรับช่ออะมันหอมมาก ช่อก็เลยเก็บน้องไปแล้วพับใส่สมุดไว้ แล้วเอาไปเข้าห้อง เอาไปเข้าบ้านพี่ปู แล้วแฟนพี่ปูเลิกงานมาปุ๊บแกก็ <coughs> อะไรอย่างเงี้ย ช่อก็แบบเป็นอะไรพี่ปูบอกว่าแกแพ้ดอกไอเนี้ย ช่อก็เลยขึ้นนึกขึ้นได้ว่าเออเราเก็บมาไว้ในไอ้นี่นี่หว่าในสมุดนี่หว่า อยู่ๆก็เกือบได้ฆ่าแฟนพี่เขา <laughs> ฆ่าโดยไม่ได้เจตนาทุกคน สวยมาก ก็จะเป็นดอกตรงนี้นะคะ ไหนๆมาแล้วก็ไปดูแอปเปิลกันทุกคน ชอบจะจองแอปเปิลไว้ แต่ถามว่าทันไหม บางทีก็ไม่ทันหรอกค่ะ เพราะว่าเขาเก็บไปดอง มีคนไทยที่นี่นะคะ เขาเก็บแอปเปิลไปดอง บางทีก็ให้นกกินมั่ง บางทีก็เอาไปคนกินมั่ง บางทีก็เด็กมั่ง เพราะว่าโรงเรียนก็อยู่ตรงนี้ค่ะ โรงเรียนเด็กน้อยอ่ะ สวยจริงๆนะ ชอบชอบมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใส่แจกันแล้วมันคงจะสวยมาก ทุกคนดูช่อนี้นะ ดูพุ่มนี้ค่ะ เนี่ย แค่พุ่มเดียว ดู แล้วกลิ่นเขาคือกลิ่นมะลิอะค่ะทุกคน มะลิน่ะ มะลิ <laughs> มันคือมะลิ อืม เย็ดตะกอด สวยมาก มะลิอะ มันคือมะลิ อยากเอาไปปลูกให้แม่จังเลย มันเป็นมะลิดีๆนี่เอง ขอพี่ดมหน่อยนะคะ โอ้หอมมาก อยากจะกลืนกินเธอ <laughs> อารมณ์แบบนี้เลย ไหนดูแอปเปิลซิ ดอกแอปเปิลปีนี้คือดกนะ แต่ว่าชอบไม่เห็นผล ว้าย ว่าบาป ดูผลเขา ดกอยู่เด้อ ต้นแอปเปิลดกอยู่นะจ๊ะ ปีนี้ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ดกนะคะ ชอบเห็นดอกไม้ทุกคน สวยมาก เดี๋ยวจะให้ดู สวยมากจริงๆ สวยไหมคะ ก็จะมีสีขาวกับสีชมพู แล้วก็สี สีแดง สีชมพูสดไหมคะ เขาเรียกสีสีอะไรทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็คือ หรือว่ามันไล่กันออกมา เหมือนกันไหม สีบานเย็น อู้หนาวแท้ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนของอ่าอนุบาลนะคะ ดอกกิจนะ ที่แบบว่าน้องเขาไม่ได้มาเรียนจริงๆจังๆนะคะ เหมือนว่าพ่อแม่เอามาฝาก ถ้าเป็นบ้านเราก็อนุบาลสามขวบเงี้ย ชอบเคยมาสมัครนะ ไม่ต้องอะไรมากค่ะ คนหนึ่งดูแลเด็กอยู่ประมาณ คนหนึ่งนะ ดูอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดคนนะคะ ห้าถึงเจ็ดคนอะต่อคน คุณต้องมีความรับผิดชอบนะ ซึ่งช่อคิดว่าช่อสามารถดูได้ <laughs> เพราะว่าช่อเคยมีประวัติการเลี้ยงเด็กแฝดมาก่อน อันนี้เขาแค่ปล่อยให้น้องวิ่งเล่นนะคะ ตะมุตะมิอ๋อน้องน่ารักไปหมดเลย นี่นะคะ คารินสกอตตันทัวร์นะคะ First School น่ารัก แต่ถ้าใครไม่ชอบเอ่อในเสียงร้องของน้องๆก็ไม่สมควรมาเลี้ยง <laughs> เพราะว่าน้องๆอะไรที่แบบว่าไม่ได้ดั่งใจก็จะนั่งแล้วก็ดิ้นนะ <laughs> นี่ฟันสิงโต ฟันสิงโต สวยมากเลย จริงๆอะเขาต้องมาตัดหญ้านะ เดี๋ยวคงมามั้งคะ ไป ช่ออบผ้าไว้ ยังไม่ได้มาสูบล้อจักรยานเลยทุกคน ตั้งแต่เซ็นสัญญางานไปก็ไม่ได้ทำไม่ได้ปั่นไปไหนเลย ไปค่ะไปเอาผ้ากัน เสียงอบ เสียงอบผ้าอยู่ไหน นี่เสียงนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวอบผ้าออกมา นี่